กินนมบ่นะ สบายดีป้าลุงแน่ลูก
แม่สบายดีก่อน
เออ ให้แม่สบายดีก่อน โอ้ย โดย สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mẹ Nong Copter อีกแล้ว มาพบมาพ้อกับ Mẹ Nong Copter มื้อนี้กะอยู่พี้เด้อพี่น้องเอ้ย หลังเฮือนหลังซานหลังบ้านเนาะ ปุ๊ นี่สิเป็นทางเฮือนซานของ Mẹ Nong Copter เนาะ เฮือนพ่อเฮือนแม่แหละพี่น้องเอ้ย พาลูกย่างเลาะดิ้นมื้อนี้กะพี้ หลังจากมาแต่ขายผลไม้ซอยแม่น้องเชอเนาะ ไอ้ต้าเพิ่นบ่สำบายพี่น้องเอ้ยเนาะ อันเจ็บปากแน่กับไข้แน่พี่น้องเอ้ย ก็มาอยู่เฮือนอยู่ชานก็บ่อยู่เนาะ เจ็บปากเพิ่น กินนมได้อยู่บ่ลูก กินได้บ่ โดย สบายดีป้าลุงแน่ลูก
บ่ได้
สบายดีเด้อป้าลุงจ้ะ
สบายดีป้าลุง
โอ้ มีแต่อยากไห้เนาะ บ่อยู่พี่น้องเอ้ย ให้แม่พาอยู่แม่เจ๊อยู่น่ะเนาะ หลังจากมาแต่เฮือนแม่น้องเชอแล้วเนาะ กินข้าวก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย เจ็บปากเนาะ เจ็บปากกะแถมอันไข้นำ เป็นไข้นำพี่น้องเอ้ย เป็นไข้แล้วกะออกตุ่มเนาะ มีตุ่มเต็มอันกระตนกระโตเพิ่นพี่น้องเอ้ย ตุ่มก็เป็นตุ่มใสๆ แบบคือไฟไหม้นี่พี่น้องเอ้ย เขาสิเจ็บเนาะ แต่กะแม่น้องเตอร์ก็สังเกตอยู่ว่าเมื่อคืนนี่ก็คือไห้คือแอบนะ ก็บ่ได้เบิ่งว่าเพิ่นนั่นเนาะ แต่ตุ่มก็หากะสิออก แต่ก่อนก็เห็นอยู่นำหลังเพิ่นเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้คิดว่าสิเป็นหยังหลายเนาะ แม่น้องเตอร์ก็บ่ได้อันเบิ่ง แล้วก็มาเบิ่งมื้อนี้นั่นเต็มอยู่อันตุ่มนำตีนนำมือเพิ่นพี่น้องเอ้ย จักสิแม่นตุ่มหยังเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้นี่แม่น้องเตอร์ก็พาไปเป่าแบบหมอลาวเฮาแหละพี่น้องเอ้ย หมอเป่าหมอหยังให้เนาะ เพิ่นว่าเด็กน้อยส่วนมาก อันตอนนี้มีแต่เจ็บปากแล้วก็ออกตุ่มพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นไข้ บางคนก็เป็นไข้นำ แต่ไอ้ต้าก็เป็นอยู่ไข้พี่น้องเอ้ย แต่นี่น่ะก็คิงก็ยังหุ่มๆ อยู่เนาะ คิงก็ยังแหมอยู่ โดย บัดนี้ก็สิพาไปเป่าเนาะ เพิ่นก็ได้เป่าให้แล้ว เป่าเมื่อกี้นี่แม่น้องเตอร์ก็มาแต่ไปเป่า เพิ่นเป่าให้ก็สิเป็นตุ่ม ออกตุ่มแน่ แล้วก็เป็นไข้แน่ ก็เจ็บปากแน่พี่น้องเอ้ย สมรวมกัน ลูกเตยข่อย จ่อยเท่าใดยังจ่อยตื่มแล้วเนาะ เบิ่งให้ป้าลุงเบิ่ง เบิ่ง เดี๋ยวสิกลับกล้องให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ เพราะว่ามันเป็นนำตามมือตามอันเท้าตามตีนเพิ่นพี่น้องเอ้ย ตามกระตนกระโตอะไรเนาะ ตุ่มแบบคือไฟไหม้ไฟหยังนี่เนาะ ตุ่มชุกใสๆ พี่น้องเอ้ย เบิ่ง เดี๋ยวแม่น้องเตอร์สิกลับกล้องเป็นกล้องหลังให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ ว่าพี่น้อง เป็นคิดว่ามันมาจากสาเหตุหยัง เป็นย้อนหยังเนาะพี่น้องเอ้ย พี่น้องท่านใดหรือ FC ท่านใดเพิ่นฮู้กะเม้นมาบอกแม่น้องคอปเตอร์แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย พอได้อันหาคือหายามาเนาะ แต่กะแม่น้องคอปเตอร์ก็ยังบ่ได้พาไปหาหมอแบบหมอนั่นเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ย อยู่โฮงหมดโฮงหมอก็ยังบ่ได้ไปเนาะ เพราะว่าเพิ่นหากะสิออกตุ่ม แต่เจ็บปากน่ะเจ็บมื้อวานนี้ หากะสิออกตุ่มมื้อนี้เนาะพี่น้องเอ้ย ฟังเบิ่งค่ำมื้ออื่น ยังบ่ไคยังบ่หายดี แม่น้องเตอร์กะพุ้นแหละ สิพาลูกไปหาหมดหาหมอได้พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อเพิ่นสิเฮ็ดทำบุญทำศีล บัดลูกสิเป็นไข้เป็นหนาวกะบ่คักบ่แน่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ็ดบุญเฮ็ดศีลก็ได้ โดยเบิ่ง เดี๋ยวกลับกล้องให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุงเบิ่งก่อนเนาะ ว่าเพิ่นฮู้จักวิธีรักษาบ่ บ่จักมันเกิดจากสาเหตุหยังเนาะ เบิ่งดู เออ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งให้แม่เบิ่งเด้อ แม่กลับกล้อง ทางนี้บ่ลูกบ่ เบิ่งให้ป้าลุงเบิ่งเด้อ
ลุงทางนี้จ้า
โดย ใช่ลูก เบิ่ง เบิ่งให้ป้าลุงเบิ่งหน่อยฮะ เห็นน่ะ มันกำลังออกพี่น้อง แต่ตุ่มใหญ่ก็มีนี่น่ะ คือไฟไหม้เนาะ ตุ่มโพขึ้นมาแบบนี้พี่น้องเอ้ย นี่น่ะ ตุ่มสุก ตุ่มแบบนี้ ตุ่มใสๆ น่ะ กำลังพ่นออกมาเต็มอยู่ นำผามือนำอันนั้นเพิ่นนี่ นำหัวแข้งหัวเข่าเบิ่งฮะลูก นี่น่ะ พี่น้องเอ้ย เป็นตุ่มแบบนี้ เต็มอยู่พุ่นน่ะ แข้งก็มีแต่บาดแต่แป้ว เป็นตุ่มใหญ่พี่น้องเอ้ย นี่น่ะ เบิ่งฮะลูกเบิ่ง นี่น่ะ แต่เจ็บซ้ำ เจ็บบ่ลูกบ่ หรือคันบ่
เจ็บ
เจ็บ เบิ่งฮะลูกเบิ่ง ให้ป้าลุงเบิ่งข้างนี้ นี่น่ะพี่น้องเอ้ย ตุ่มสุกแบบนี้ หลายหลายเต็มอยู่เนาะ อยากไปดิ้นบ่มีเบิ่ง จังได๋อยากไปดิ้นบ่ลูกบ่ บ่ค่อยอยู่พี่น้องเอ้ย บ่สำบายแล้วกันเนาะ ตุ่มเต็มอยู่น่ะ เต็มมือ ตุ่มคือหมุนดินครบเลยเนาะ แต่มันก็บ่แม่นหมุนครบพี่น้องเอ้ย เบิ่งลูกเบิ่ง โอ้ย เต็มแข้งเต็มขาลูกข่อย นี่น่ะพี่น้องเอ้ย เต็มหัวแข้งหัวเข่า ตุ่มสุกตุ่มใสน่ะ มันกำลังออกเนาะ เบิ่งให้ยืนเบิ่งหลังเบิ่งลูก ให้ป้าลุงเบิ่งลูกละ เบิ่งลูก ใส่ทางหลังนะเบิ่ง ใส่ มันกระตุนกระโตก็เป็นได้พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ มันกำลังออกเนาะ แต่นำอันนี่ต้นก้นนำตูดเพิ่นนี่พี่น้อง หลายหลายเต็มเป็นพื้นอยู่ นั่งกะบ่ได้เนาะ ไห้อยู่ โดย โดย เบิ่งดูเบิ่ง ให้ป้าลุงเบิ่งแหน่ดอก มีแต่แอบไปเนาะ อยากไปดิ้นบ่ลูกบ่ เบิ่งพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตให้เบิ่งตีนเบิ่งนั่นเพิ่นเนาะ พี่น่ะ ตีนก็เป็นตุ่มสุกอยู่นำผาตีนนำอันนี้ก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย หัวแข้งหัวเข่า โอ้ย ลูกข่อยพี่น่ะ เบิ่งดูเบิ่ง ขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ย ให้พี่น้องเบิ่งแหน่เนาะ เบิ่งซอยแม่น้องเตอร์ว่าลูกชายเป็นหยัง เบิ่งดูละ นี่น่ะ นำผาตีนพี่น้องเอ้ย กำลังแรงขึ้นอยู่น่ะเนาะ จักสิแม่นเกิดขึ้นย้อนสาเหตุอีหยัง พี่น้องเอ้ย สุกแดงสะด้านอยู่ เบิ่งตีนนะลูก แม่อุ้มอยู่ เป็นตุ่ม เป็นแต่เจ็บเลยพี่น้องเอ้ย แดงอยู่น่ะ มันกำลังพ่น กำลังอันนั้นออกเนาะ เต็มอยู่ น่ะ จับลาบอยู่พี่น้องเอ้ย จักเห็นหรือบ่เนาะ นี่ เพราะว่ามันหากำลังสิพ่น ซ่าหืด อยู่นำก้นเพิ่นแฮงหลายพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตพี่น้องเอ้ย ดีแล้วลูก จักเสียดดีใดพี่น้องเอ้ย ใช่ลูก ก็เป็นกล้องหน้าพี่น้องเอ้ย ลูกชายก็บ่อยู่เนาะ ก็คลิปนี้ก็มาถ่าย ขอความคิดเห็นหรือว่าพี่น้องท่านใดเนาะ ที่ลูกเต้าเคยเป็นบ่เนาะ ว่าเป็นตุ่มเป็นตอออกมาจังซี่ ว่าเป็นย้อนสาเหตุหยังพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าพี่น้องท่านใดหรือว่า FC ท่านใดฮู้ก็คอมเมนต์มาบอกแม่น้องคอปเตอร์แหน่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้ามันบ่ดีบ่เซามื้ออื่นก็แม่น้องคอปเตอร์ก็คือสิได้พาลูกไปหาหมอพี่น้องเอ้ย แต่คิงก็อุ้มๆอยู่เนาะ ก็สิให้เพิ่นกินยาพร้อมหั้นแหละ โดย กินยาดีไข้หั้นแหละลูกละ ให้บักหล่าเซาไวๆเด้อลูกเด้อ
ปงบอกลา
หมอเพิ่นบอกนะ พ่อตู้บอกดีได้สะดุ พ่อตู้นั่นบอกเพิ่นเป่า มึงนี่ กลางคืนก็คือสิคันคือสินั่นพี่น้องเอ้ย ไห้อยู่เนาะ แม่น้องเตอร์ก็คิดว่าเพิ่นเป็นหยัง เจ็บบ่ลูกบ่ เมือเฮือนแม่น้องเชอก็คือเพิ่นอันดิ้นอยู่เนาะ พอหลังจากนั้นก็เพิ่นก็นอน นอนอยู่เฮือนน้องเชอหั้นแหละพี่น้องเอ้ย นอนอยู่เฮือนน้องเชอรินก็นอนเฮือนสาวตะลำเพิ่นแหละ ก็แม่น้องเตอร์ก็บ่นั่นดอก บ่ได้เห็นดอก เท่าเห็นปงลง เวลาเพิ่นนอนนอนเบิ่งโล จะแม่นว่าตุ่มเต็มตีนลูกอยู่ เต็มกระตนกระโตอยู่ พี่น้องเอ้ย เนาะ จักสิเฮ็ดดีใด ไป เดี๋ยวไปเบิ่ง ดินนำเอื้อยมี่บ่ดูบ่ ดินนำเอื้อยมี่เนาะซั่นเนาะ เพิ่นอยากดินหมู่พี่น้องเอ้ยนะ อ้ายกะจักไปทางใด ยังบ่เห็นมาอยู่ ค่ำแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมงแลงแล้วพี่น้องเอ้ย ค่ำแล้วเนาะ แม่น้องเตอร์ก็ไปลงคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเลย มื้อนี้ก็แต่เช้าพู้นเนาะ มื้อเช้านี่ก็ไปขายอันผลไม้ซอยแม่น้องเซอร์พี่น้องเอ้ย ไปขายตลาดนัด แม่น้องเตอร์ก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ ก็สิมาถ่ายคลิปตอนนี้ให้พี่ให้น้องเบิ่งกับลูกชายนี่แหละพี่น้องเอ้ย ใช่ หันหมาเห่ายังนะ รถไผรถเอื้อยเปลวบ่ รถไผรถน้องเนเน่บ่ดุ
ตอนนี้มันนี่
ใช่ บ่ได้ไปตลาดเนาะ เฮาก็ซื้ออันเครื่องอยู่บ้านอยู่เมืองนี่แหละพี่น้องเอ้ย ทางก็เปื้อนก็เปื้อ ฝนตกฝนดินเนาะ บ่ได้ไปทางใด ไปทางใดก็ยาก แล้วก็มีทาง แม่ใจดีเพิ่นซื้อผลไม้ให้เนาะก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อกับแม่หลายเด้อเนาะขอให้จงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงพ่อกับแม่ก็ช่วยเอาบุญนำกันพี่น้องเลยเนาะเพิ่นทำบุญกะ ซื้อผลไม้มาให้แม่เตอร์ทำบุญพี่น้องเลยเอาบุญนำกันให้ได้บุญนำกันเด้อพ่อแม่เนาะ ทำบุญร่วมสะตักบาตรร่วมคันขอให้ เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยอยู่ดีมีแฮงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อแม่เด้อพ่อเด้อเนาะ ที่ซื้อผลไม้มาให้ลูกทำบุญทำทานเนาะ ไปพายตาไปดินน้ำน้องมี่บ่ลูกดินน้ำเอ้ยมี่เนาะ ไป พาเพิ่นไปดินน้ำเอ้ยมี่กันพุ่นน่ะงัวบ่งัวมาแล้วพุ่น
บ่จักช่วยเรามีจ้ะ
บ่จักเฮ็ดเอ้ยมี่สั่ง บ่อยู่พี่น้องเอ้ยมีแต่แอบมีแต่ไห้เนาะ บ่ให้อยู่ก็บ่อยู่แล้วไปเดี๋ยวพาไปดินน้ำเอ้ยมี่ไปซะไป ลุกมาเจ๊ไป
นู่น
โอ้ยเปื้อนฝนตกพี่น้องเอ้ยเกลือเป็ดเกลือไก่ก่อนค่ำนะเอ้าไอ้ตากับไอ้เตอร์ก็พอมาแต่ใช้เด้นี่สบายดีจ้ะ
สบายดี
เออได้อีกฉากเด้มานะ
ได้หน่อไม้
มาแต่เฮ็ดงาบ่
สบายดี
โดยได้ยังโดนะ
ไม่ได้ยังนะ
<laughs> น้ำพอตัวเด้อ
ได้หน่อไม้ต้มเนี่ย
ได้หน่อไม้ต้มจ้ำแจ่วบ่แรงพี่น้องเอ้ย
บัง
ฮะ เกลือเป็ดก่อนไอ้เตอร์เอ้ยเกลือแล้วบ่นี่น่ะ
เกลือเลย
ค่ำเลย
เกลือเลย
เป็ดกะ แซวอยู่ เอาลูกเนาะพอเกลือแล้ว
โอ้คันตีนได้ไหม
ยัง
คันตีน
คันเป็นยังลูกน้ำคันกินตีนจ้ะไปมามันเปื้อนเปื้อนพี่น้องเอ้ยเนาะฝนตกฝนดิน 4-5 มื้อเนี่ยตีแล้วมื้อเช้านี่ก็ตกก็แต่เช้าฝนตกห่ำ
ไป นี่ไป
เฮ้ยอยากไปดินเมื่อมีบ่ลูก อยากไปดินเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะค่ำแล้วก็สิไปดินบ่พุ่นน่ะ
เอ้ย
บรรยากาศก็ครึมๆอยู่เด้
อันพอเขาบอกว่า
บอกไปเชียงอีฮื้อคักแท้เชื่อนะเฮ้ยป่าลูก เฮ้ยคักแท้
ป้าลูกอันนี้คือเป็ดของเจ้าเอง
เอ้าเป็นเอาเตอ
จะเลี้ยงมาแล้วก็พ่อก็แม่ เลี้ยงมันอยู่ไงมาแบบที่
เห็นว่าเป็ดหอยเตอนะ น่ะเป็ดพี่น้องเลยเป็ดไอ้ตายังโตนี่ 2 4 6 8 10 12 4 5บ่เท่านี้เนาะ
ไว้ได้แม่มานี่แม่
เกลือเป็ดเกลือไก่พี่น้องหาหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำแล้วค่ำแล้วเนาะ ไป ลูกชายก็อยากไปหาดินแล้วบัดนี้คนบ่อยู่นี่เนาะ ไอ้เตอร์ก็หากนมา
แม่อยากติ้ว
ป้าจะป้าเดี๋ยวพา น้องตาเพิ่นไปเด่นก่อนพี่น้องเลยเนาะ ให้พ่อหนึ่งข้าวเด้อพ่อเด้อ พ่อหนึ่งข้าวเด้อตาเกลือเป็ดเตือเป็ดให้เด้อ พาลูกไปดินก่อน ลูกบ่อยู่ได้นี่เดี๋ยวไปดินน้ำเอ้ยมี่ บ่สำบายก็บ่อยู่ เจะอยากไปดินบ่ดูบ่
โดย
โดย กลับมาเป็นกล้องหน้าอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้แม่น้องเตอร์กะบ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย มาถ่ายขอความคิดเห็นหรือว่าขอความหานเจ็บพี่น้องเอ้ย ช่วยเหลือเนาะ แบบถามพี่น้องท่านใดที่ฮู้เกี่ยวกับแบบเป็นตุ่มเป็นโตไปซี่เนาะ ว่ามันเกิดจากเหตุหยังพี่น้องเอ้ย ก็เลยสิมาถาม FC หรือว่าพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้าไผฮู้กะคอมเมนต์มาบอกแม่น้องคอปเตอร์แหน่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้ามันบ่ดีบ่เซา กับมื้ออื่นแม่น้องคอปเตอร์ก็คือสิได้พาลูกไปหาหมอพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้แม่น้องเตอร์สิขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องและ FC ทุกท่านที่คอยให้กำลังใจ และกดติดตามช่องแม่น้องคอปเตอร์ตั้งแต่ต้นจนจบเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้แม่น้องเตอร์สิขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะ อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยร่ำรวยกันเบิดสุผู้สุคน สบายดีไอเตอร์
สบายดี
โดย ไปเลยเด้อพี่น้องเนาะพายตาพู้นแหละ
อย่าข้ามโฆษณาแม่น้องเตอร์เด้อ
โดยเนาะ ที่สำคัญก็บ่ข้ามโฆษณาของแม่น้องคอปเตอร์เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอได้ค่าหืดค่ายาหรือว่าค่านมให้ลูกแหละเนาะ แม่น้องเตอร์กะมี FC เพิ่นถามมาอยู่ว่าแม่น้องเตอร์ได้เงินเดือนยูทูบแล้วบ่เนาะ กะแม่น้องเตอร์กะสิมาบอกพี่บอกน้องในคลิปนี้เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ แม่น้องเตอร์ก็ยังบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ็ดมากะเหิงแล้ว เพราะว่าแม่น้องเตอร์ก็บ่ได้ไปถ่ายไปอันนั้นทางใดเนาะ ถ่ายแต่อยู่เฮือนอยู่ซาน หรือว่าเอาลูกเอาเต้า เอาลูกเอาหลานเนาะ ถ่ายแบบธรรมชาติ ตามวิถีชีวิตแบบชาวไร่ชาวนา หรือว่าอันชนบทหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ กะวิวกะบ่ขึ้นเนาะ หลักร้อยหลักหลาย ที่สำคัญกะบ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยเนาะ พอได้ให้แม่น้องเตอร์ พอได้ค่าหืดค่ายาให้ลูกให้เต้าเนาะ พอได้ค่านมพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ไปเลยเด้อพี่น้อง สบายดี สบายดีป้าลุงไงเนาะ
สบายดีป้าลุง
โดย สบายดี พ้อกันคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย
พ้อกันคลิปหน้าเด้อ บาย
โดย พายตาไปหลิ้นก่อนพี่น้อง
พายตาไปหลิ้นก่อนนี่ น้องตาบ่ได้เป็นหวัด